ชนุพัตตาชัว แวกแวกแวก โอลิพาตาโทล่าเจโอลิ힘들어 어디 아파 어 그냥 바다 가. 하나 둘 셋 สวัสดีค่ะ ทุกคนก็เจอกันวันที่สองแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะกลับแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็ตื่นเช้านะคะ มาเดินเล่นริมทะเลนะคะ อากาศดีมาก แล้วก็คือแบบเย็นนิดๆแล้วก็น้ำใสมากนะคะ ก็อาจจะลงเล่นน้ำไม่ได้ แต่ก็มาเดินรับบรรยากาศนะคะ ทุกคน ธนุชอบไหมคะ ธนุปะปะ ธนุชอบไหมคะ ธนุพัตชัว ดูเปลือกหอยสวยมากค่ะทุกคน โบกำลังคิดอยู่ว่าจะเก็บไปใส่กระถางต้นไม้ที่บ้านดีไหม 이거 집에 나무 괜찮나? 괜찮지? 좋아. อันนี้น่ารักมากเลย ตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงกลางทะเลตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นที่แบบเลี้ยงสาหร่ายนะคะโบจะซูมๆให้ดูนิดนึง ไม่รู้มันจะเห็นไหม มันจะเป็นแบบแบบตะข่ายตะข่ายอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นเลี้ยงสาหร่ายนะคะ ที่บ้านแม่สามีก็ทำเลี้ยงสาหร่ายนะคะ เลี้ยงสาหร่ายทะเลเนาะ แต่ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงแบบเริ่มนะคะ เริ่มที่จะเลี้ยงเขานะคะ ก็ประมาณปีหน้านะคะ เดือนสี่นะคะ ถึงจะเป็นช่วงเก็บสาหร่ายนะคะ ทุกคน ตรงนู้นไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะ เพราะว่าโบก็มองไม่เห็นไม่ชัด เพราะว่า มันแดดอะแดดจ้ามาก ตรงนู้นนะคะ ที่เป็นแบบตะข่ายตะข่ายอยู่นั่นคือเขาเลี้ยงสาหร่ายนะคะ ก็ มันช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวนะคะ เราก็เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะคะ เราก็เลยออกไปดูยังไม่ได้ เดี๋ยวเอาไว้มารอบหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะขอติดเรือไปกับพ่อปู่นะคะ ไปดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ โบก็ไม่เคยเห็นนะจริงๆ เห็นไกลๆแบบนี้เหมือนกัน ชานุอยากกลับแล้วนะคะชานุหนาวแน่เลย ชานุอยากกลับแล้วเหรอคะลูก 집에 가요? 좋아.ชานุ춥지? 어때? 그래. 왜 많이 큰 거 있네? อ๋อ นี่หอยที่อาป้าเก็บให้อาป้าเก็บมามีแต่ตัวใหญ่ๆอาป้ามันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น กระถางต้นไม้เราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น อันนี้ที่โบเก็บนะคะ โบเอาเล็กๆ แต่อาป้านี่เอาอันใหญ่ๆมา อ่า โอ้แต่ว่ามันสวยนะ เนาะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกที่บ้าน ชานุไม่เก็บเปลือกหอยช่วยเอามากก่อนเหรอคะลูก กลับแล้วนะคะ นี่หาดที่เราไปเล่นเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เดินเดิน น้ำใสมาก อยากให้เป็นหน้าร้อนมาก จะกระโดดลงน้ำเลย นี่นะคะ หมู่บ้านของแม่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือติดทะเลเลยนะคะ ทุกคน อากาศดีมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่แบบ กันคลื่นนะคะ กันคลื่นเนาะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่าเรือของแบบคนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะมีเรือกันทุกบ้านนะคะ ทุกคน นี่นะคะ บ้านแม่ย่าเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือ อันนี้ก็ เรือพ่อปู่ก็มีนะคะ แต่ว่าอยู่ตรงนู้น อยู่ไกล เราไม่ได้เดินไปนะคะ พ่อลูกไปก่อนแล้ว เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคนหนาวมาก โบมา มาถ่ายสวนกระเทียมให้ดูนะคะ ทุกคน โบเดินอ้อมขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ ส่วนมากตรงนี้เขาก็จะปลูกกระเทียมหมดเลย นี่นะคะ ต้นกระเทียมเหมือนเพิ่งแบบ ลงต้น กล้าไปนะคะ เพราะว่าเขายังไม่สูงมากนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือ สวนกระเทียมวิวหลักล้านจ้า ดูวิวทะเลนะคะ ตรงนั้นก็เป็นหาดที่เราไปเดินเล่นเมื่อกี้เนาะ สวยมาก ถ้าต้นกระเทียมแบบโตขึ้นอีกนิดนึงก็คงสวยเลยอะ นี่ถ้าต้นกระเทียมโตขึ้นอีกนิดนึงก็คือสวยเลยนะคะ นี่ต้องมาถ่ายข้างบนนะคะ มันถึงจะสวยเนาะ นู่นข้างบนตรงนู้นก็ยังปลูกกระเทียมเลยอะ อืมถ้าได้ที่ตรงนี้ทำบ้านเนาะคงจะแบบเออ โรแมนติกมากเลย แม่ย่าบอกว่าตรงนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ ส่วนมากเขาจะทำสวนกันเนาะ นี่นะคะ เป็น กระเทียมนะคะ ต้นกระเทียม แล้วก็ตรงนู้นนะคะ จะเป็นที่ที่เราไปขุดมันเมื่อวานนะคะ ก็คือเข้าไปข้างในอีกนิดนึงเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ โอเค เดี๋ยวโบจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน เริ่มหนาวแล้วไม่ไหว ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ หมู่บ้านแม่ย่านะคะ ก็เหมือนแบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก็ มีบ้าน มีบ้านคนไม่ค่อยเยอะนะนี่รวมๆกันยังไม่ถึงยี่สิบหลังเลย แต่ว่าทุกหลังก็คือบ้านมีพื้นที่ค่อนข้างมีพื้นที่นะคะ นี่เนาะ ตึงตึงตึง นี่อันนี้บ้านแม่ย่านะคะ ตรงหลังนี้เนาะ ที่มีชั้นสอง ตรงชั้นสองก็เป็นบ้านพี่สาว เป็นบ้านพี่สาวอาป้านะคะ ชั้นล่างก็เป็นบ้านแม่ย่าเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวโบพาเดินขึ้นไปดูวิวข้างบน ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงจอดรถนะคะ สีน้ำตาล แล้วก็ห้องเก็บของของแม่ย่าเนาะ จริงๆหน้าบ้านตรงนี้ก็เดินไปได้นะ หน้าบ้านตรงนี้ก็เป็นทะเลเลยนี่เห็นไหม เดินผ่านตรงนี้ไปก็ถึงทะเลเลย อันนี้เป็นบ้านแบบทรงเก่านะคะ ที่ยังมีคนอยู่นะคะ ก็ยังมีคนอยู่เนาะ นะคะ บ้านชั้นสองนะคะ ก็คือถ้าไม่มีสายไฟนี่วิวจะดีมากเลยเนาะ ฉันระวังตกนะคะลูก แม่ย่าเตรียมผักแช่ไว้ให้ทำกิมจินะคะ เดี๋ยวเรามาดูแม่ทำกิมจิกันนะคะ
แล้วก็ใส่พริก
ใส่พริกเยอะมาก
จ้า
อันนี้เป็นเม็ดงา หัวไชเท้าแล้วก็หัวหอม ต้นหอมเออหัวไชเท้าต้นหอมแล้วก็มินารี่นะคะ ก็อันนี้โบไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเดี๋ยวไปหาชื่อมาให้นะคะทุกคน แล้วแม่ก็จะใส่หอย แม่จะใส่หอย หอยเขาเรียกว่าหอยอะไรอะ หอยอะไรนะ หอยนางรม แม่จะใส่หอยนางรมไปด้วยนะคะ สีน่ากินมากค่ะทุกคน มันดูเข้มข้นมาก กลิ่นพริกนี่ตีหน้าเลย ฉันรู้จะกลับแล้วครับ นี่ฮันมานี่ เอาช่างบนโต๊ะเต้าเต้าให้บอกอ่า ทุ่งดอกหญ้าข้างทางค่ะทุกคนสวยมาก จ้า ทุ่งดอกหญ้าข้างหลังเราสวยมาก สวยจนจอดรถถ่ายนะคะทุกคน ข้างทางนี่คือแบบคนวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะมาก นี่สวยจริงๆ